สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำ Android Projector นะครับ สำหรับที่มาที่ไปของตัวนี้นะครับ ก็คือว่าผมซื้อโปรเจคเตอร์มาตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าคาดหวังไว้สูงว่ามันจะชัดนะครับ เพราะว่าเขียนข้างกล่องว่าเป็นรองรับระดับ 4K นะครับผม พอซื้อมาปุ๊บ มันไม่ชัดเลยนะครับ มองหน้าคนไม่รู้เรื่อง ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า อาจจะเป็นเพราะว่าซื้อมาถูกเกินไป ราคาถูกเกินไปหรือเปล่านะครับ ทีนี้พอจะซื้อของแพงขึ้นก็กลัวว่ามันจะไม่ถูกใจอีกนะครับ ก็เลยเอาที่สบายใจคือทำเองดีกว่านะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำ อธิบายอุปกรณ์ว่าสิ่งที่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้ในการทำตัวนี้คือมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือ หน้าจอที่ละเอียดที่เราต้องการนะครับ ว่าจะเป็น HD Full HD หรือว่าระดับ 4K 2K อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเลือกใช้ โทรศัพท์เป็นระดับ HD HD นะครับ เป็นโทรศัพท์เก่านะครับผม คือไม่เก่ามากในระยะ 3 ปี 4 ปีนะครับ ถ้าเกิดเก่าเกินไป Android มันจะไม่อัปเดตนะครับ บางทีแอปพลิเคชันบางตัวที่เราต้องการใช้มันจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวเครื่องแล้วก็เป็นหน้าจอ นะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าพอแกะหน้าจอมาปุ๊บก็ต้องแกะตัวเป็น backlight นะครับ คือว่า ถ้าไม่มี backlight คือจอโทรศัพท์เราจะไม่มีแสงเราจะมองไม่เห็นนะครับ แกะชุด backlight ออก นะครับผม อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ จะอยู่ตรงกลางระหว่าง Fresnel lens นะครับ เลนส์หน้ากับเลนส์หลัง2ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นเลนส์โฟกัสนะครับ เลนส์โฟกัสตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อมาไม่เหมาะสม อย่างเช่นว่าอันนี้ผมซื้อมาในระดับที่รองรับหน้าจอ ขนาด6 ถึง 8 นิ้วนะครับ ผมซื้อมา ตัวนี้คือหน้าจอสำหรับ 8 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อมา สำหรับหน้าจอไอ้ที่มันเหมาะสำหรับหน้าจอ 10 นิ้วอย่างนี้นะครับ ภาพที่ฉายออกไป มันจะ เล็กเกินนะครับ คือในระยะ 3-4 เมตร แทนที่จะได้หน้าจอแสดงผล 150-200 นิ้ว มันจะอาจจะเหลืออยู่ประมาณ 40 นิ้ว 50 นิ้วนะครับ คือมันจะเล็กเกิน แต่ถ้าเกิดซื้อเลนส์ที่มันไม่เหมาะสม อย่างเช่นว่าสำหรับ หน้าจอ 4 นิ้วมาใช้สำหรับ มาใช้กับหน้าจอที่เราต้องการคือ 6 นิ้วเนี่ย ภาพที่ฉายออกไปจะใหญ่เกินไปนะครับ คือเครื่องจะต้องตั้งอยู่ข้างหน้าเราในระยะประมาณ 1-2 เมตร มันจะบังสายตาเรา นะครับ ถ้าเกิดว่าถอยห่างเกินไปมันจะใหญ่เกินไปภาพมันจะไม่ชัดนะครับ เมื่อกี้คือ Fresnel lens นะครับ จะมีเลนส์2อันประกบกันนะครับผม ตัวนี้นะครับผม เลนส์ฝั่งหน้ากับฝั่งหลังนะครับ ต้องเอา ส่วนที่เป็นสากเหมือนกระดาษทรายนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับผม เลนส์ตัวนี้มีความสำคัญก็คือว่าปกติ จอหลอดไฟ LED เราฉายเข้าไปมันจะเป็นลักษณะของหลอดไฟกลมๆนะครับเลนส์พวกนี้จะทำหน้าที่ปรับแสงที่มันมีความคมนั้นให้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับมุมแต่ละมุมเนี่ยมันจะมีความสว่างเท่ากันนะครับ ทีนี้ ตัวที่ลำดับต่อมาคือ เป็นตัวกรองแสงนะครับก็เหมือนฟิล์มกระจกรถยนต์เรานะครับที่ไปติดฟิล์มกรองแสงอันนี้เป็นกระจกนะครับกระจกจริงๆแล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงมานะครับอันนี้จะช่วยทำให้ลดอุณหภูมิของแสงที่ยิงเข้าไปในจอแสดงผลเราเนี่ย ลดลงนะครับ แสงก็จะ drop ไปนิดนึงนะครับเอาหันด้านฝั่งที่มันเงาเหมือนกระจกเข้าหาหลอดไฟนะครับ คือถ้าเกิดเราใช้จอแสดงผลที่มีความละเอียดเยอะนะครับแสงที่จะใช้ในการยิงเข้าไปเนี่ย มันจะต้อง เข้มข้นสว่างมากนะครับทีนี้ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันวัตต์สูงๆหรือว่าไฟแรงๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับพอเกิดความร้อนมากๆหน้าจอโทรศัพท์เราจะไหม้นะครับ มันจะไหม้เป็นจุดดำๆแล้วก็ไหม้ถ้าเกิดปิดเครื่องไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ปิดเครื่องมันจะเสียนะครับสิ่งสุดท้ายคือ โคมรวมแสงนะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่หลังสุดคือจอ LED นะครับผม เนื่องจากมันมีความร้อนมากนะครับยิ่งแสงเยอะก็ต้องมีความร้อนมากฉะนั้นต้องมีซิงค์ระบายความร้อน ซิงค์ระบายความร้อนแล้วก็พัดลมระบายความร้อนนะครับผม อันนี้งานยังไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าติดกาวอยู่ยังไม่แห้งนะครับเดี๋ยวก็ตัดทีหลัง นะครับ โอเคทีนี้ผมจะมาเทสระบบให้ดูนะครับว่ามันจะชัดขนาดไหน ครับตอนนี้ผมก็ได้เปิดเครื่องแล้วนะครับ สิ่งที่จะ เป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือ power supply นะครับตัวนี้จะป้อนไฟให้กับหลอด LED นะครับ ฉะนั้น หลอด LED ที่เราใช้นะครับเราต้องรู้ว่า มันใช้ไฟกี่โวลต์นะครับอย่างเช่นว่าของผมเป็นหลอด LED ขนาด280 วัตต์นะครับใช้ไฟ 46 ถึง 40 ถึง 47 โวลต์นะครับฉะนั้นผมก็ต้องเลือกซื้อ power supply ที่มันป้อนไฟได้นะครับอันนี้ผมซื้อมา ขนาด 1,000 วัตต์นะครับ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับโดยประมาณนะครับ 1,000 วัตต์ turbine นะครับฝั่งนี้เป็น turbine ชนกับผนังแล้วนะครับ ต้องเป็นลักษณะดูดความร้อนออกนะครับเป่าออกเป่าเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าความร้อนจะสะสมในเครื่องจะทำให้จอไหม้นะครับ ตัวนี้เป็น option เสริมเมาส์บลูทูธนะครับ อันนี้เปิดหลอดไฟนะครับเปิดหลอดไฟ ขนาดจอที่ฉายออกไปคือประมาณ100นิ้วนะครับเมื่อกี้ใช้ตลับเมตรวัดดูแล้วนะครับ จากแนวเส้นทแยงนะครับ100นิ้วนะครับทีนี้ผมจะปิดไฟ นี่ครับ ปิดไฟแล้วนะครับอันนี้เปิดตอนกลางวันนะครับ เปิดตอนกลางวันนะครับ โอเคสำหรับ ผมว่าผมพอใจนะครับสำหรับในการ ทำโปรเจคเตอร์ในรอบนี้นะครับเพราะว่าความละเอียดถือว่าชัดมากนะครับ ชัดเกินความคาดหมายนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูว่า dot screen ที่ละเอียดขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าครับทางบ้านนะครับผม เทียบกับไม้บรรทัดนะครับ เทียบกับไม้บรรทัด นี่ครับเห็น dot screen ข้างล่างใต้ไม้บรรทัดนะครับประมาณ1ตารางประมาณ2ตารางมิลลิเมตรนะครับต่อ1 dot screen นะครับ โอเคครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ